ครับ เราจะมาเล่นแฟลชกันใน 10 นาทีครับผม ก่อนอื่นเลยเริ่มจากเครื่องมือ Pen Tool นะครับผม ปรับสีนะครับ Pen Tool นี่ใช้คลิกก็ได้นะครับผม เพื่อสร้างเส้นก็ได้นะครับ หรือจะเป็นคลิกแล้วดึงค้างเพื่อสร้างเส้นโค้งก็ได้นะครับผม ต่อมานะครับในหมวด Pen Tool จะมีเครื่องหมาย Pen Tool และมีเครื่องหมายบวกคือการเพิ่มจุดในระหว่างชิ้นงานนะครับผม จุดนี้สามารถเอามาดึงได้นะครับ โดยใช้ Direct Selection ดึงยืดออกมาได้ครับ ดึงหดดึงยืดได้ครับ ลองเล่นดูนะครับ มาใช้ลบจุดที่เราไม่ต้องการก็ได้นะครับ ลบทิ้งไปนะครับ หรือจะใช้เป็นการ convert มุมนะครับ ให้สวยงามก็ได้ครับ ดึงมุมนะครับ ใช้ดึงแขน พับแขน อะไรอย่างนี้ได้ครับ ต่อมานะครับผม เป็นเครื่องมือตระกูลลายนะครับผม ก็คลิกซ้ายค้าง ขออภัยครับผม คลิกซ้ายค้างลากแล้วก็ปล่อยนะครับ เป็นเครื่องมือการสร้างเส้นทั่วไปนะครับผม ขออนุญาต delete ทิ้งนะครับ ต่อไปเป็น Act 2 นะครับ คลิกซ้ายค้างลากดึง ปรับความโค้งความมนของเส้นได้ด้วยการกดขึ้นลงนะครับ ที่คีย์บอร์ด Spiral Tool นะครับ สร้างเส้นวนๆนะครับ กดขึ้นลงเพื่อสร้างความถี่ของงานวนนะครับ ตารางครับผม สร้างตารางมากดขึ้นลงเพื่อสร้างแถว ลดแถว กดซ้ายขวาเพื่อสร้างคอลัมน์ เพิ่มคอลัมน์ครับ กดที่คีย์บอร์ดเล่นได้ครับ ไปเป็นรูล่าครับ วงกลมก็สามารถเพิ่มช่องได้นะครับ ซ้ายขวาขึ้นลงลองกดได้นะครับ Ctrl A delete ทิ้งไปก่อนนะครับ มาก็เป็นสี่เหลี่ยมนะครับผม สี่เหลี่ยมหัวโค้งนะครับ วงรีนะครับ โพลีกอนหลายแฉกนะครับผม สามารถกดขึ้นลงได้นะ สามเหลี่ยมก็ได้ ห้าเหลี่ยมก็ได้ กี่เหลี่ยมก็ได้ รูปดาวนะครับ จะทำเป็นดาวกี่แฉกก็กดขึ้นลงได้นะครับ ลองเล่นดูได้ นี่เป็นพวกแสงเงานะครับ ขออนุญาต Ctrl A delete ทิ้งไปนะครับ ไม่เป็นบัตรนะครับผมวาดรูปนะครับ ใช้เส้นวาดรูปได้ ถ้ากด Alternate ค้างไว้มันจะบรรจบที่ต้นทางเองนะครับผม ไปเป็นดินสอครับผม ใช้วาดเส้นได้เหมือนกันนะครับผม อ๋อ ขออภัยครับ อันนี้เป็น Pencil ธรรมดาครับ วาดเส้นได้นะครับ แล้วก็ Smooth Pencil เนี่ยจะเอาไว้ทำให้มันงานมัน เส้นมันอ่อนนะครับผม ดัด ตำแหน่งมุมตำแหน่งเส้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ให้มันเส้นอ่อน ต่อมาก็เป็น โบบัตนะครับผม วาดเส้นมาธรรมดาจะเป็นสีเส้นนะครับ แต่ว่าพอตัวใช้เครื่องมือตัวนี้แล้วเนี่ยวาดแล้วจะเป็นสี fill นะครับผม สามารถใส่สี fill ได้ นะครับ Eraser ครับลบทิ้ง นี้ทาน Rotate นะครับผม เดี๋ยวผมลองสร้างเครื่องมือ สร้างรูปสี่เหลี่ยมขึ้นมาจะได้เห็นชัดๆนะครับผม Rotate เนี่ยเอาไว้หมุนในตำแหน่งที่เรากำหนดครับ เรากำหนดตรงนี้ก็คือเอาเมาส์มาที่เรากำหนดแล้วก็คลิกซ้ายหนึ่งครั้ง จากนั้นหมุนนะครับ ไปที่มุมด้านไหนก็ได้ครับ หมุนได้รอบนะครับผม ตามตำแหน่งที่เราต้องการจะกำหนดนะครับ ใช้คู่กับ การ Copy นะครับผม Alternate แล้วก็ดึงนะครับผม เดี๋ยวใหม่นะครับผม ก็ เลือกมุมที่จะหมุน คลิกซ้ายค้างนะครับ กด Alternate ค้างเพื่อ Copy แล้วปล่อยคลิกนะครับ สามารถกด Ctrl D เพื่อทำซ้ำๆกันได้ ต่อมานะครับผม เป็นการ ใช้เครื่องมือตัวนี้นะครับผม Shape Builder นะครับ เป็นการเชื่อม shape แต่ละ shape ให้เข้ากันได้นะครับ เห็นว่าถ้าเกิดเลือกเชื่อมแล้วเนี่ย มันจะเป็นเนื้อ shape ชิ้นเดียวกันนะครับผม ให้เห็นชัดๆผมจะลองใส่ stroke ให้ดูนะครับไหมครับ ถ้าเราเลือกเชื่อมแล้วเนี่ยมันจะกลายเป็นชิ้นเดียวกัน นะครับ เห็นไหมครับ จากนั้น ตัวนี้นะครับ เป็นการแก้ เส้น stroke ครับ ผ่านไปนะครับผม เป็น gradient ครับ ใส่สี เลือกสี gradient ใส่นะครับผม ไปที่ Windows แล้วก็หาคำว่า gradient ครับ ใส่สีไล่สีไล่แสงนะครับ มีแบบ linear กับ radial นะครับผม แก้สีก็เพิ่มที่จุดนี้นะครับ แก้ที่จุดนี้ ครับ เราไม่ถูกใจเราเพิ่มสีได้ครับ ลดสีด้วยคลิกซ้ายดึงออก คลิกซ้ายดึงออก คลิกซ้ายดึงออกได้ครับ จากนั้นนะครับผม เครื่องมือใกล้กันเลย Merge Tool นะครับผม โอเค เดี๋ยวต้องสร้าง Object ใหม่ขึ้นมาก่อนนะครับ มัน Merge Tool จะใช้กับ Radial ไม่ได้นะครับ ใช้ Merge Tool มากดนะครับผม ปึ๊บ มันจะเป็นการเลือก เฉดสีว่าเฉดนี้ต้องการเฉดไหนนะครับผม ผมลองใส่สีขาวดูครับ มันจะเป็นการสร้างแสงเงา นะครับ สีขาว บริเวณที่เรากำหนดนะครับ ต่อมานะครับผม Ctrl A Delete ทิ้งไปก่อนนะครับ สร้างรูปสี่เหลี่ยม2รูปนะครับผม เราจะมาลองเล่น ทำ RGB นะครับ ผมจะสร้างวัตถุอนิเมะให้มันเป็นกราฟิกออกมานะครับผม โดยการคลิก Bead Tool นะครับผม สามารถใช้กับเส้นก็ได้นะครับผม เส้นก็ได้ สร้างเส้นขึ้นมานะครับผม ทำเป็นสีหน่อย นะครับ ไม่ว่าเส้นจะเป็นสีอะไรนะครับ มันจะเครื่องจะคำนวณแล้วก็สร้าง Bead Tool นะครับผม คลิกที่หัวเส้น1ครั้ง คลิกที่เส้นที่2 1ครั้ง มันจะสร้างเฉดสีออกมานะครับผม ไม่ว่าจะเป็น โหมด Smooth Color Smooth Step นะครับผม กำหนดได้ว่าเอากี่เส้นนะครับ สมมติว่ากำหนด 20 เส้นก็พอครับ เครื่องจะสร้างเป็นเส้นเส้นให้เรา นะครับ มือ Freehand นะครับ จับย้ายงานนะครับ สำคัญสำคัญ